สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมอัด Suzuki Shop นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ รถยนต์นะครับ รุ่นหนึ่งนะฮะรุ่นยอดนิยมนะครับ Suzuki Swift คันนี้นี่เองนะครับผม คันนี้นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้แต่งเยอะเลยนะครับผมตรงนี้ก็คือคุณพี่ทรายหรือว่าพี่ศิรินทาบัวทองนะครับผมคนนี้ก็คือคุณพี่เขาเพิ่งติดแบล็คลิสต์เพิ่งปิดมาเนาะก็ปิดมายังไม่นานยังไม่ถึงปีเลยนะฮะก็อยากมาออกรถเล็กๆคันหนึ่งประหยัดประหยัดไว้ทำงานนะครับผมตรงนี้ผมก็เลยแนะนำ โปรโมชั่นนะครับ ใช้เงิน ดาวน์ 40,000 บาทนะครับผมแล้วก็ผ่อนที่ 6,900 กว่าบาท เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ลองกดดูกันได้เนาะ ก็ตรงนี้นะฮะ อาจจะไม่ได้แต่งเยอะเนาะก็เน้นใช้งานจริงนะฮะมีเบาะหนังนะครับเบาะหนังเลือกสีได้แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับ ก็คือเน้นการใช้งานนะฮะแล้วก็ใช้เงินออกรถน้อยแล้วก็ จัดติดแบล็คลิสต์ปิดไม่ถึงปีนะฮะ ก็ออกได้นะครับ ในช่องผมก็มีหลายคลิปที่ผมทำเคสแบล็คลิสต์ผ่านมานะฮะ ก็ถ้าคุณลูกค้าท่านใดมีปัญหาก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลผมก่อนได้นะครับ ปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงละไปชมกันเลยครับว่าคันนี้ มีอะไรบ้างนะฮะ ไปเลย
เอาละครับผมคันนี้นะครับเป็นรุ่น New Swift นะครับ 2021 นะครับรุ่น GL เนาะกระจังหน้าก็จะเป็นเหมือนตัวท็อปแบบนี้เลยนะครับมีตัดโครเมียมนะครับผมด้านข้างนี้จะมีตัวกุญแจ keyless นะครับปุ่ม Push Start นะครับกระจก ปรับไฟฟ้านะครับผม นี่ครับมีไฟ LED ด้านหน้าแบบนี้นะฮะ พาดูนะครับอันนี้รถเดิมๆสีเดิมๆสีดำก็สวยนะครับผม อันนี้พี่ทรายนะครับก็จะไม่ได้ชอบแบบแต่งเยอะอะไรอย่างนี้เนาะก็จะเน้นใช้งานจริงนะครับผมลองถามและตอนที่ไปส่งรถถึง ที่บ้านแกนะครับบ้านพักที่ขอนแก่นนะฮะ ก็ พอไปส่งแล้วพี่ทรายก็บอกความจริงแล้วก็ไม่ได้ชอบแต่งอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่เน้นสเกิร์ตไม่เน้นล้ออะไรอย่างเงี้ยครับเน้นใช้งานประหยัดประหยัดแล้วก็ใช้งานจริงนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับที่แก request มาอยากได้นะครับแต่ผมก็จัดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับนี่ผมยังไม่ได้ใส่ป้ายเนาะเดี๋ยวไปใส่ก่อน ไปส่งลูกค้านะครับเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในกันเลยดีกว่า ภายในตรงนี้ก็เป็นเบาะสีแดงนะครับพี่ทรายอยากได้เบาะแบบเจ็บๆเลยก็ขอเป็นแดงสดๆเลยนะครับผมอันนี้แดงสดจริงๆนะครับผมจะไม่ได้เหมือนบางคันที่ผมใช้กล้อง mirrorless ตัวนี้ถ่ายนะครับแล้วก็แสงมันเปลี่ยนนะครับผมที่เป็นสีไวแดงเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction เลยมีปุ่ม push start มาให้นะครับ นี่ครับผมด้านข้างประมาณนี้ เปลี่ยนเบาะหนังและทำแผงข้างให้ด้วยนะครับผม ไปชมด้านหลังกันเลยครับ ครับผมพอดีด้านหลังมันเปิดไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมปลดล็อกก่อนนะฮะโอเค มาปลดล็อกประตูแล้วนะครับ เปิดด้านหลังนะครับ นี่ครับผมด้านหลังก็มีการทำเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับผมพรมกระดุมนะฮะที่แถมให้เนาะ ตัวนี้นี่ครับด้านหน้าเป็นตัวคอนโซลเป็นมีแอร์ออโต้แล้วนะครับผม
เอาละครับผมหลังจากที่ชมกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคันนี้นะฮะก็อย่างที่ผมบอกอาจจะไม่ได้แต่งอะไรเยอะเนาะเพราะว่าเราไปเน้น ในเรื่องของการช่วยเรื่องของแบ็คลิสต์นะครับแล้วก็ไปทำเปอร์เซ็นต์ดาวน์ที่มันสูงขึ้นนะฮะเพื่อที่จะให้ผ่อนได้ถูกแล้วก็ออกเงินใช้เงินออกรถน้อยแล้วก็ไม่ค้ำนะครับผม นี่ประเด็นที่สำคัญเมื่อกี้ผมลืมพูดไปต้นคลิปก็คือไม่ค้ำนะครับรายละเอียดคันนี้ก็ผมพูดไปแล้วเนาะในคลิปก็อาจจะฟังไปแล้วอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะนะฮะเน้นใช้งานจริงก็ลองทำตลาดกลุ่มนี้ดูบ้างนะครับถ้าหากว่าคุณลูกค้ามีงบจำกัดนะครับไม่ติดแบ็คลิสต์อยากใช้เงินออกรถน้อยอยากฟรีดาวน์ก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับผมตรงนี้ผมก็มีโปรโมชั่นอื่นๆด้วยนะถึงแม้ว่าผมจะแต่งรถดีแต่งรถสวยก็เถอะ <laughs> นะครับผมมีแบบอื่นด้วยนะครับถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจเนาะอยากได้แบบรถไว้ใช้งานประหยัดประหยัดในยุคนี้ผ่อนถูกๆนะครับสามารถติดต่อ inbox เข้ามาได้นะฮะมีหลายแคมเปญหลายโปรเลยนะครับถ้าสมมติถามในเพจเนี่ยผมก็จะยิงแค่เฉพาะบางแคมเปญเนาะถ้าหากว่าชอบผมว่าทักมาโทรมาคุยกันดีกว่าเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจอย่าลืมนะ inbox ทักเพจนะครับหรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคนแน่นอนครับผมหรือว่าเร่งด่วนนะฮะบางทีผมขับรถอาจจะตอบได้อาจจะไม่ได้พิมพ์ตอบได้ตลอดนะครับก็โทรมาที่เบอร์นี้เลยนะฮะ ขึ้นไว้ให้ นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับฝากดูกันนานๆดูกันเยอะๆนะครับผมก็ถ้าหากว่าชอบยังไงช่วยเป็นกำลังใจนะครับก็แค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อีกนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรแนวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะตอนนี้ก็กระแสดีมากๆเลยใน YouTube นะครับเปิดพูดคุยเป็นชุมชนได้แล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ด้านหลังก็พี่ต้องบิดแรงนิดนึงนะเพราะประตูมันจะยางมันหนาหน่อย โอเคด้านหลังก็จะประมาณนี้อันนี้คล้องข้างบนได้นะครับ แล้วก็ ถอดออกอะไรเงี้ยเวลาขนของอะไรเงี้ยถอดออกได้ด้านข้างจะเป็นพวกแม่แรงนะครับ ฝั่งนี้เป็นแม่แรง ตัวอีโคคาร์พวกนี้จะไม่ได้มีล้ออะไรครับพี่จะเป็นชุดซ่อมแซมตัวนี้ข้างล่างชุดฝายางเหมือนเดิมครับพี่ ครับผมเป็นปั๊มอัดกาวถ้ายางรั่วพี่ก็ใช้ปั๊มตัวนี้แต่ถ้าสมมติว่ายางแตกมันอยู่ในประกันอยู่แล้วพี่แจ้งประกันได้ นะครับผม ฝนตกแบบหนักมากมองไม่เห็นทาง โอเคได้ ตัวแผ่นนี้จะให้หายนะครับตัวแผ่นนี้ก็คือ เป็น อะไรนะรหัสกุญแจ ใช่ครับ push start แล้วก็กุญแจ keyless เลยครับ